ทำไมต้องใช้เสียงต่ำอย่างนั้นน่ะ โชคดีแล้วกัน ซวยแล้วกูอย่างงี้ สวัสดีท่านผู้ชมแล้วกันนะครับ วันนี้ผมคนเดิมกับ Channel การันโมซาสตูดิโอเจกันอีกแล้วนั่นเองนะครับ วันนี้ขออนุญาตมารีวิวพูดถึงความรู้สึกหลังชมแบบไม่สปอย ไม่เปิดเผยเนื้อหาสำคัญใดๆเลยนะครับ เกี่ยวกับภาพยนตร์ที่ผมได้ไปดูมาแล้ว แล้วจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับ ก็คือภาพยนตร์เรื่องซุปเปอร์แมนในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ และเป็นเวอร์ชั่นที่ผมได้ไปดูในโรงภาพยนตร์ก็คือเวอร์ชั่นพากย์ไทยทำไมต้องกดเสียงต่ำอย่างนั้น <laughs> เดี๋ยวเราก็ไปพูดถึงรายละเอียดในเวอร์ชันที่ผมไปดูก็คือพากย์ไทยนั่นเองนะ อ่านะครับว่าภาพยนตร์เรื่องซูเปอร์แมนปี สองพันยี่สิบห้า นะโอ้โหตั้งหน้าตั้งตารอคอยเลยครับโดยการนำของประธาน ดี ซี ปัจจุบันก็คือคุณเจมส์กันนั่นเองนะครับโอ้โหก็ได้เปิดจักรวาล ดี ซี อย่างเต็มที่แล้วโดยภาพยนตร์เรื่องแรกก็คือซูเปอร์แมนในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับอ่าทีนี้เรามาพูดถึงความรู้สึกสั้นๆกันก่อนก่อนที่เราจะไปรีวิวไปจัดเต็มตามสไตล์ผมนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเปิดตัวได้อย่างสวยงามเลยนะครับโดยการกำกับของเจมส์กันด้วยนะครับแล้วก็มีทั้งนักแสดง casting ใหม่โอ้ถือว่าทำออกมาได้ถือว่าดีเลยนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็น part ของแอคชั่น sound ประกอบอะไรต่างๆทำออกมาได้ดีนะครับหรือว่าแม้กระทั่งเนื้อหานะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งซูเปอร์แมนต้องไปต่อสู้กับเหล่าร้ายไม่ว่าจะเป็นด้านการใช้กำลังนะครับหรือว่าด้านของสภาวะจิตใจด้วยนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้ทำออกมาได้ดีเลยนะแล้วก็มีเหล่าตัวละครรายรอบของซูเปอร์แมนซึ่งถือว่าทำออกมาได้เด่นแทบจะทุกตัวเลยถือว่าเป็นหนังเปิดจักรวาล ดี ซี ที่งดงามพอตัวเลยถ้าใครที่เป็นแฟนๆ ดี ซี ใครที่เป็นแฟนๆซูเปอร์แมนมาในเวอร์ชันเจมส์กันนี้ผมว่าหลายๆคนก็ชื่นชอบกันพอตัวเลยนะครับเราก็อาจจะเห็นหนังในจักรวาล ดี ซี นี่ไปอีกยาวๆเลยทีนี้ขออนุญาตแนะนำในส่วนของภาพยนตร์กันหน่อยนะครับภาพยนตร์เรื่องซูเปอร์แมนปี สองพันยี่สิบห้า นะครับแน่นอนว่าได้ประธาน ดี ซี คนปัจจุบันนะครับก็คือคุณเจมส์กันนั่นเองนะมากำกับด้วยทั้งเขียนบทด้วยนะครับเราก็น่าจะรู้มือกันอยู่แล้วนะครับว่าเจมส์กันทำภาพยนตร์อะไรมาบ้างนะครับไม่ว่าตอนที่เขาอยู่ Marvel นะ Guardian of the Galaxy สามภาคนะครับหรือว่าตอนที่มาอยู่ ดี ซี ยังไม่ได้เต็มตัวนะครับก็เป็นเอ่อ The Suicide Squad หรือว่าซีรีส์ Peacemaker เองก็ตามนะครับโอ้โหก็ต้องรู้มือว่าสไตล์ของเขานี่ชัดเจนยังไงนะครับพอมาภาพยนตร์เรื่อง Superman เนี่ยก็ยังถือว่าคงไว้ลายได้อย่างเต็มที่เลยทีนี้ขออนุญาตแนะนำในส่วนของนักแสดงกันหน่อยนะครับนักแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับคนที่มาแสดงเป็นซูเปอร์แมนหรือว่าคลาร์กเคนนั่นเองก็คือได้คุณเดวิดคอเรนสเวตนะโอ้โหนักแสดงอีกท่านหนึ่งที่ผ่านการ casting อย่างเข้มข้นนะครับมาแสดงในซูเปอร์แมนในเวอร์ชันนี้ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเวอร์ชันที่ยังอาจจะต้องเรียนรู้อะไรเยอะและแน่นอนว่าเขาต้องรับสภาวะจิตใจในของโลกด้วยเพราะว่าเขาเรียกว่า metahuman มาจากนอกโลกนะครับการที่ตั้งข้อสงสัยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อใจของเขาด้วยว่าเชื่อใจกันได้หรือเปล่าอ่าซึ่งในภาพยนตร์ก็จะเล่ามาประมาณนี้นั่นเองครับนักแสดงท่านต่อไปนะครับก็คือคุณเรเชลบรอสฮาเนนมารับบทเป็นโลอิสเลนโอ้โหถือว่าสวยแล้วก็ ทำบทบาทออกมาได้อย่างเต็มที่คือดูเข้าไปปุ๊บ casting นี้ชัดเจนแล้วว่าเป็นโลอิสเลนในเวอร์ชันของเจมส์กัน ทีนี้มาพูดถึงตัวร้ายของเรื่องนะครับ ก็คือได้คุณนิโคลัสเฮาส์มารับบทเป็นเล็กซ์ลูเทอร์โอ้โห เป็นคู่ต่อกรที่รับมือยากอีกตัวละครหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งในภาพยนตร์โอ้ไม่ว่าจะเป็นทั้งสายสมองหรือว่าสายการใช้เทคโนโลยีนะครับเล็กซ์ลูเทอร์นี่ซูเปอร์แมนต้องโดนไม่รู้กี่แล้วกี่รอบนะครับ ให้ตัวเองนี่ผ่านจุดวิกฤตนั้นได้ แล้วก็ต้องไปต่อสู้กับเล็กซ์ลูเทอร์ด้วยนะ ประมาณนี้ casting ใหม่นะครับ ส่วนตัวละครอื่นขออนุญาตไม่แนะนำแล้วกันนะครับ มันจะใช้เวลาเยอะนะ ถ้าใครอยากติดตามนะครับว่ามีตัวละครท่านใดบ้างที่อยู่ใน ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ลองไปติดตามที่ ไอ เอ็ม ดี บี ดูนะครับ search เข้าไปที่ซูเปอร์แมนนั่นเองนะ ทีนี้ขออนุญาตมาพูดถึงเนื้อเรื่องย่อสำหรับภาพยนตร์เรื่องซูเปอร์แมนในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ ถ้าจะพูดถึงหนังเปิดจักรวาลเนี่ย เราอาจจะเห็นว่าการเล่า original ที่ไปที่มาเป็นยังไงของตัวเอก หรือว่าเขากำเนิดก่อเกิดกว่าจะเติบโตมาเป็นยังไงบ้างครับ ซึ่งเจมส์กันไม่ทำอย่างนั้น แม่งตัดตรงนั้นทิ้งออกไปเลย มาเล่าในช่วงของเวลาเวลาหนึ่งพอไปเจอเหตุการณ์ที่มันอยู่ในประเทศโบลิเวีย แล้วเขาเพิ่งพ่ายแพ้ในการต่อสู้มา นี่นี่คือตามสไตล์เจมส์กันครับผ่าชึบออกเลย original มาเล่าในช่วงเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งนะครับซูเปอร์แมนไปแทรกแซงการเมืองระหว่างประเทศเกี่ยวกับประเทศโบลิเวีย หรือว่าความขัดแย้งระหว่างประเทศ ซึ่งซูเปอร์แมนก็ต้องต่อสู้กับเหล่าสัตว์ประหลาดที่มันออกมานะครับ แล้วก็เรื่องของสภาวะจิตใจด้วย ซึ่งไอ้ตรงนี้เขาก็ ถูกความไม่น่าเชื่อถือนะครับ เพราะเขาเป็น metahuman มาจากต่างโลกไง ถือว่าเป็นเอเลี่ยนไม่รู้ว่าคนบนโลกจะเชื่อใจเขาได้ไหม เขามีพลังเยอะไม่รู้ว่าเขาจะมาในรูปแบบไหนนั่นเอง เขาก็ต้องก้าวข้ามผ่านทางสภาวะจิตใจไปด้วย แล้วก็มีตัวละครอื่นๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Green Lantern Mister Terrific หรือว่า Hawkgirl นะครับ อยู่ในแก๊ง Justice เขาด้วยนะครับ ซึ่งไอ้ตัวนี้ก็สร้างสีสันพอสมควร ในตอนท้ายเรื่องเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าคนที่บงการต่างๆมันก็คือ Lex Luthor นั่นเองก็ต้องลองไปลุ้นกันดูในโรงภาพยนตร์นะครับว่า ซูเปอร์แมนจะเอาชนะได้หรือไม่นั่นเองนะครับ ทีนี้ขออนุญาตมาพูดถึงความรู้สึกหลังชมกันบ้างนะครับ แบบไม่สปอยในเวอร์ชั่นผมนะ ความรู้สึกที่ผมมีต่อภาพยนตร์เป็นยังไงบ้าง ถือว่าเป็นหนังที่ผมชอบอีกเรื่องนึงเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการใช้ลายเส้นของเจมส์กันนะครับ มีฉากเท่ๆให้ตัวละครบางตัวที่อาจจะมองว่าเป็นตัวละครรองๆ แล้วเขาให้ได้โชว์นะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้โอ้โหเซอร์ไพรส์ผมมากเลยนะครับ หรือว่าฉากแอคชั่นที่โอ้โหเวลาต่อยต่อยเตะหรือว่าฉากพังตึกอะไรต่างๆ ถือว่า sound effect ทำออกมาได้ทีเลยนะครับ ถือว่าเร้าใจพอตัวนะ หรือว่าเนื้อเรื่องนะครับ พูดโดยภาพรวมเลยว่าตัวละครซูเปอร์แมนตัวนี้มีความเป็นมนุษย์มากเลยนะครับ เพราะว่าเขาต้องรับภาระไม่ว่าจะเป็นทั้งการต่อสู้กับเหล่าสัตว์ประหลาดที่ออกมา ไม่ว่าทั้งการใช้กำลังโอ้โหสู้กันแล้ว ต้องกลับไปหาแสงอาทิตย์แล้วก็กลับไปสู้อีกทีนึง โอ้โหถือว่าสู้ชีวิตมากเลยสำหรับซูเปอร์แมนภาคนี้ แล้วก็พูดถึงความเชื่อใจระหว่างมนุษย์บนโลกกับตัวของเขาที่เป็น metahuman มานะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้เล่า message ออกมาอย่างที่ดี โอ้โหซูเปอร์แมนต้องรับสภาวะจิตใจนั้นด้วย เป็นเวอร์ชั่นที่ มีความเป็นมนุษย์มากเลยนะไม่ว่าจะเป็นทีมแก๊ง Justice ของเขานะครับหรือว่าโลอิสเลนซึ่งตรงนี้ตัวละครถือว่าทำออกมาได้อย่างโดดเด่นไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวละครรองๆโดดเด่นด้วยนะครับหรือว่าตัวละครโลอิสเลนผมว่าเธอก็เป็นสายสู้สายเท่เหมือนกันนะหรือว่าเรื่องของความที่ตัวเองต้องก้าวข้ามความขัดแย้งหรือว่าสิ่งที่ตัวเองไม่ใช่ที่อยากจะเป็นในตรงนั้นนะแม่เสียงของภาพยนตร์ทำออกมาได้ดีเลยซูเปอร์แมนภาคนี้ผมว่าใครเป็นแฟนซูเปอร์แมนอยู่แล้วหรือว่าใครอยากให้หนัง ดี ซี ทำออกมาดีสักเรื่องนึงให้มันมีหัวจิตหัวใจหน่อยให้มันมีการที่ว่าเราได้รับพลังอันยิ่งใหญ่มาแล้วแต่นี้เราจะจัดการกับมันหรือว่าเราจะปกป้องเขายังไงซึ่งไอ้ตรงนี้ทำออกมาได้ดีเลยสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เองก็ตามนะครับหนังของเจมส์กันไม่ว่าจะเป็นทั้งการใช้เพลงต่างๆยังพอมีใส่บ้างนะครับแต่แน่นอนว่าถ้ามันได้เรทที่มันสูงมากกว่านี้ผมว่าเจมส์กันเขาก็ใส่ไม่ยั้งเลยเองพอตัวนะนี่ความรู้สึกสำหรับผมเกี่ยวกับภาพยนตร์นี้หนังดี แต่สิ่งที่หนังนั้นมันแบกไว้นะครับก็คือเรื่องของ พากย์ไทยนั่นเอง <laughs> นะครับทีนี้ขออนุญาตมารีวิวในส่วนของพากย์ไทยกันหน่อยว่าโอ้โหตามข้อครหาตั้งแต่ตัวอย่างมาผมก็วิเคราะห์ตามตัวอย่างพากย์ไทยมาครับซึ่งก็ไม่ได้แตกต่างที่ผมวิเคราะห์เลยนะครับคือเสียงของคลาร์กเคนนะที่ประกาศของฝั่งวอร์เนอร์นะครับว่าเขาต้องมีเสียงที่มันทุ้มต่ำมีความนุ่มลึกแต่ทีนี้เขาก็มีความแข็งแกร่งในด้านของซูเปอร์แมนด้วยนะครับพอไปดูในภาพยนตร์จริงๆนะไอสิ่งที่เขาประกาศไปอ่ะไม่อยู่ในหัวผมเลยสิ่งที่ผมอยู่ในหัวผมเฮ้ยเขาพากย์อะไรวะ <laughs> นั่นเองนะครับก็คือตอนที่เขาอยู่ในคลาร์กเคนอ่ะอ่ะเขาพูดโดยแบบใช้โทนเสียงธรรมดาเสร็จปุ๊บนะเออผมว่าเออก็พอฟังได้ไปอยู่นะแต่ทีนี้สิ่งที่ผมเริ่มขัดหูขัดตาคือเขาใช้โทนเสียงทุ้มอ่ะแบบนี้โทนเสียงทุ้มแบบนี้มันฟังเฮ้ยเขาพูดประโยคอะไรวะหรือว่าบางทีเขาอาจจะทำให้ผมฟังไม่ชัดผมก็ต้องใช้สมาธิในการเพ่งฟังว่าเขาพูดถึงอะไรกันน่ะอืมนะครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่างผมพูดธรรมดาอย่างเช่นโลอิสเลนคุณจะมาสัมภาษณ์ผมใช่ไหมนี่คือเสียงที่ เราส่งออกไปธรรมดาแต่ทีนี้มันก็จะมีเสียงโทนทุ้มต่ำเข้ามาผสมปนเปด้วยอย่างเช่นวันนี้โลอิสเลนจะทำอะไรให้ผมกินล่ะคุณจะสัมภาษณ์ผมไหมอย่างเงี้ยไอ้นี่เสียงโทนต่ำที่ทำให้ผมว่าปวดหัวเข้ามาสมควรนะครับว่ามันจะสลับกันอ่ะมันจะมีใช้โทนเสียงสูงโทนเสียงต่ำก็เลยทำให้ว่าความ smooth ของเสียงหรือว่าการที่พากย์แล้วมันสม่ำเสมอไอ้ตรงนี้ผมว่ามีการกระโดดไปกระโดดมานะครับตัวละครคลาร์กเคนไม่เท่าไหร่ใช้เสียงปกติแต่นี่พอมีเสียงโทนทุ้มต่ำเข้ามา <laughs> ตอนนี้เขาพูดธรรมดาเฮ้ยโอเคเฮ้ยพอฟังได้เออรู้ว่าเขาพูดอะไรแต่พอใช้โทนเสียงต่ำแล้วโอ้โหผมว่า ต้องกำหมัดเลยนะว่าเขาพูดอะไรกันวะ <laughs> แต่ทีนี้พอมาตัวละครซูเปอร์แมนเป็นอะไรที่ผมแบบโอ้โหแบบนั่งเกาคางเลยว่า เขาพูดอะไรกันน่ะทำไมใช้โทนเสียงต่ำอย่างนั้นนะครับซึ่งที่มันอยู่ในตัวอย่างพากย์ไทยเป็นยังไงพอมาดูในเวอร์ชั่นพากย์โรงก็ แทบจะรับสภาพกันไปตอนที่เขาพูดคนเดียวไม่เท่าไหร่ก็คืออาจจะใช้โทนเสียงต่ำอ๋อพูดอยู่คนเดียวแต่นี่พอเวลาประกบคู่เสร็จปุ๊บเหมือนที่ผมวิเคราะห์ไว้ในตัวอย่างพากย์ไทยเลยครับก็คือเห็นความต่างกันชัดเจน นักพากย์มืออาชีพตอนที่มันเข้าบทกับโลอิสเลนอ่ะโอ้โหนักพากย์มืออาชีพผมฟังโอ้โห smooth หูมากพูดได้อย่างเสียงสวยมากแต่ทีนี้ตัดกลับมาที่ตัวละครอย่างซูเปอร์แมนเวลาพูดทำไมต้องใช้เสียงต่ำอย่างนั้นน่ะ โชคดีแล้วกัน สวยแล้วกูอย่างงี้ <laughs> เป็นอะไรที่ผมมองว่าบางทีมันฟังยากไปหน่อยแล้วก็จะมีช่วงที่มันหนักที่สุดสำหรับผมนะคือตอนที่ตัวละครซูเปอร์แมนเนี่ยนะครับอยู่ในสภาวะที่โดนจุดอ่อนของตัวเองแล้วกันอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตไม่สปอยหน่อยเสียงมันก็ยิ่งทุ้มต่ำเข้าไปหนักเลยอู้ไม่รู้มันจะกินไมค์หรือเปล่า <laughs> นี่คือสิ่งที่ทำให้ผมแบบว่าเฮ้ย บางประโยคก็เฮ้ยเวลาเขาใช้โทนเสียงสูงเวลาเพ่งเสียงขึ้นมาอ่ะพอฟังได้แต่พอเวลาพูดแล้วใช้โทนเสียงต่ำมันฟังไม่ชัดน่ะผมก็เงี่ยหูฟังอย่างนี้โอ้โหผมต้องตั้งใจฟังใช้สมาธิมากกว่าธรรมดาเสียงที่ว่าพากย์ไทยก็ไม่ได้เกินกับที่ผมคาดการไว้ในวิเคราะห์ตัวอย่างไปนะครับพอมาดูจริงๆก็มีเยอะประมาณนั้นแต่ทีนี้แน่นอนนะครับว่าถ้าใครที่จะบอกว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้แย่ในขนาดนั้นนะครับซึ่งการที่บอกว่าไม่ได้แย่สำหรับแต่ละคนมันมีบรรทัดฐานหรือว่ามันมีมาตรฐานในการฟังแตกต่างกันบางท่านอาจจะบอกว่าเอ้ยมันก็ไม่แย่มันก็พอฟังได้นี่อันนี้ผมวิเคราะห์สำหรับผมนะบางท่านอาจจะไม่ค่อยได้ดูหนังพากย์ไทยบ่อยเลยทีนี้พอเข้ามาในโรงเสร็จปุ๊บพอฟังประโยคได้บางทีก็เขาอาจจะพอใจในจุดนั้นก็ได้เราก็อย่าไปว่าคนที่เขาว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นอ่ะมันก็อยู่ที่ความคุ้มทุนแต่ละคนบางคนนะครับที่อาจจะไม่ได้ดูหนังพากย์ไทยบ่อยนี่เฮ้ยภาพมันก็พอฟังรู้เรื่องไอ้ตรงนั้นมันคือความพึงพอใจของแต่ละบุคคลเขาคิดว่าเขาคุ้มค่าตั๋วที่เขาเสียไปหรือเปล่าหรือว่าเขาคุ้มในส่วนของเวลาที่เขาเสียไปในโรงภาพยนตร์หรือเปล่าถ้าเขาคิดว่าเสียงพากย์ไทยของซูเปอร์แมนเป็นอย่างนี้แล้วเขาคุ้มค่าก็อย่าไปว่าเขาเลยนะครับมันก็อยู่ที่ความพึงพอใจของแต่ละบุคคลนะแต่ทีนี้สำหรับผมที่ได้ฟังเสียงพากย์ไทยของตัวละครซูเปอร์แมนผมว่ามันไม่คุ้มค่าสำหรับผมเท่าที่เงินที่ผมเสียค่าตั๋วไปหรือว่าเท่าที่เราเสียเวลาเข้าไปดูในโรงภาพยนตร์นะครับว่ามันออกเสียงทุ้มต่ำงั้นบางประโยคมันไม่ชัดเลยอ่ะมันไม่ได้ก็คือไม่ได้ผมก็ยังคิดอยู่ว่าถ้าได้นักพากย์มืออาชีพเราจะดูหนังได้สนุกมากกว่านี้แล้วอรรถรสมันจะไม่ได้เสียหรือว่าเราต้องเงี่ยหูฟังอย่างนี้ตลอดเวลาว่าเขาพูดอะไรกันนะ โชคดีละกันอย่างเงี้ยโอ้โห <laughs> โอ้อันนี้ผมไม่ได้ล้อเลียนนักแสดงนะครับเราก็อย่าไปว่าเขาเลยนักแสดงคือเขาทำตามหน้าที่ของเขาเสร็จสมบูรณ์ไปแล้วนะครับแต่สิ่งที่เราอยากเรียกก็คืออย่าทำอย่างนี้อีกหนังที่มีคุณภาพระดับเจมส์กันอยู่แล้วหนังเปิดจักรวาล ดี ซี ตอนนี้คือหนังแบกพากย์ไทยไว้อยู่ถ้าหนังมันไม่สนุกก็จบเฮเลยนะผม enjoy กับหนังได้นะครับแต่ในส่วนของพากย์ไทยที่เป็นตัวละครซูเปอร์แมนผมว่าบางจุดอ่าฟังได้อ่ะแต่บางจุดมันก็มีการกดเสียงต่ำลงมามันก็เลย <laughs> ทำให้เสียอรรถรสในตรงนี้ก็คือ ส่งสารไปยังผู้บริหารแล้วกันว่าอย่าทำอย่างนี้อีกนะเพราะว่าสิ่งที่มันจะเสียมันไม่ได้เสียแค่ดารานะครับมันไม่ได้เสียแค่แบรนด์คุณด้วยแต่มันจะเสียทั้งวงการไปด้วยนะครับเฮ้ยใช้นักพากย์มืออาชีพดีกว่านะครับประมาณนี้เองก็ตามนะนี่คือการรีวิวในเสียงของพากย์ไทยนะครับอ่าทีนี้มาพูดถึงข้อดีกันหน่อยข้อดีผมพูดไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นฉากแอคชั่นหรือว่าพวก sound ประกอบนักแสดงอะไรต่างๆทำออกมาได้ Special Effect ทำออกมาได้ถือว่าอยู่ในมาตรฐานของหนังซูเปอร์ฮีโร่ถึงแม้ว่าหนังซูเปอร์ฮีโร่ในปัจจุบันการทำเงินอะไรต่างๆอาจจะยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่พอมาถึงในเวอร์ชันเจมส์กันรู้มือเลยแล้วดีถ้าคุณชอบตามสไตล์เจมส์กันนะความเป็นหัวจิตหัวใจของตัวละครมีครบถ้วนเลยหรือว่าจังหวะของภาพยนตร์หรือว่า pacing ในการเล่าเรื่องการวางจังหวะผมชอบตรงนี้มากกว่าว่าเขาค่อนข้างที่จะ เร่งจังหวะมาตั้งแต่ต้น แล้วก็เล่าเรื่องไปด้วย นะครับพอเวลาตบมาในส่วนของดราม่าเขาก็อุ้ยทำให้เห็นว่าตัวละครอย่างซูเปอร์แมนกับโลอิสเลนมันอยู่ด้วยกันแล้วเออมันต้องฮิวใจด้วยกันไอ้ตรงนั้นก็เป็นปมประเด็นดราม่าหรือว่าตอนที่ซูเปอร์แมนร่วงลงมาโอ้เขาต้องกลับไปหาครอบครัวเขาต้องเห็นว่าสิ่งที่ลูกเป็นเป็นยังไงนะโอ้ซึ่งไอ้ตรงนี้ทำจังหวะออกมาได้อย่างเร้าใจเลยนะครับเปิดเรื่องขึ้นมาแล้วก็คือใส่มาเต็มที่เลยผมว่าชอบจังหวะมันมีความกระชับในตัวในระดับเจมส์กันน่ะซึ่งไอ้ตรงนี้ผมถือว่าจังหวะถือว่าตื่นเต้นไปกับภาพยนตร์ได้เลยนั่นเองนะครับประมาณนี้นะส่วนถ้าจะพูดถึงข้อเสียแน่นอนว่าถึงแม้จะเป็นภาพยนตร์ที่ผมชอบหรือว่าคนที่เป็นแฟนๆ ดี ซี นะครับหรือเป็นแฟนๆซูเปอร์แมนอย่างแล้วเฮ้ยโอ้โหเห็นหนังมันออกมาอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นคะแนน Rotten Tomato นะครับหรือว่า ในฝั่งของ เอ็ม บี ดี ก็คะแนนในตอนนี้ก็ยังไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่นะครับเราก็อย่าละเลยในส่วนของข้อเสียไปด้วยนะครับซึ่งในตรงนี้นะครับผมมองว่าถ้าจะมองในมุมมองผมที่ว่าจะเป็นข้อเสียก็คือถ้าเจมส์กันเนี่ย ใส่เรท อาร์ เข้าไปเนี่ยผมว่าสุดได้มากกว่านี้หรือว่าตัวละครอย่างเช่นเอ่อเล็กซ์ลูเทอร์บางอย่างก็อาจจะมองว่าเป็นตัวร้ายเดียวจะให้มีมิติต้องเห็นใจเหตุผลของตัวละครตรงนั้นนะครับซึ่งพอมาในเวอร์ชันนี้ร้ายก็ร้ายไปให้สุดทางเลยนะครับซึ่งบางทีถ้าคนที่อยากมองเห็นมิติตัวละครหรือว่าเขามีเหตุผลที่มันเทาๆอ่ะอ่านะครับตัวละครอย่างเช่นเล็กซ์ลูเทอร์อาจจะมอบให้ตรงนั้นไม่ได้ขมวดรวมตอนสุดท้ายคือเล็กซ์ลูเทอร์แหละก็คือเป็นตัวร้ายของเรื่องนั่นเองนะครับหรือว่าความเทาๆก็อาจจะได้รับไปน้อยหน่อยนะครับประมาณนี้เองก็ตามนะถ้าเราพูดถึงข้อเสียนะประมาณนี้นะถ้าจะให้คะแนนในตัวเนื้อหนังเฉยๆนะผมให้คะแนนประมาณแปดปลายๆเป็นหนังที่ผมว่าเปิดตัวได้อย่างสวยงามของภาพยนตร์ซูเปอร์แมนในจักรวาลของ ดี ซี ที่นำโดยประธาน ดี ซี ก็คือเจมส์กันนั่นเองผมว่าไว้ใจได้ตัวละครที่ไม่คิดว่าจะเด่นนั่นก็เด่นขึ้นมาโอ้โหดูหล่อขึ้นมาเลยส่วนพากย์ไทยถ้าผมจะให้คะแนนนะ หนึ่งถึงสิบ นะครับผมให้เต็มสิบสำหรับนักพากย์มืออาชีพส่วน เสียงซูเปอร์แมนนะครับ ถ้าให้ระดับใน หนึ่งถึงสิบ ผมให้ประมาณ สี่ถึงห้า คะแนนนะกัน มันเห็นถึงความตั้งใจของเขาพยายามทำออกมาให้เต็มที่แล้วนะ คือผมอ่ะจะไปเป็นนักพากย์ไง ผมก็ทำแบบเขาไม่ได้หรอก ถ้าให้คะแนน หนึ่งถึงสิบ สำหรับตัวละครซูเปอร์แมนผมให้ประมาณ สี่ถึงห้า คะแนนให้ถึงความพยายามนะครับ แต่เรื่องของโทนเสียง แต่เรื่องของการใช้เสียงหรือว่าประโยคความชัดถ้อยชัดคำตรงนั้นอ่ะ ผมว่ายังไม่เท่านักพากย์มืออาชีพ ไม่ว่าคุณจะออกแถลงการมา สามสิบ ปีที่คุณ mix เสียง ส่งไฟล์ไปประเทศอังกฤษอะไรก็ตามนะครับ กองไว้ตรงนั้นแหละ ไปดูหนังในโรง โอ้ปวดหูชิบหายเลย <laughs> วันนี้ขออนุญาตจบคลิปไปนี้ใครชอบไลค์กดแชร์ก็ดีก็ subscribe ให้ช่องกับผมด้วยครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ เย้โชคดีกันแล้วกัน สวยเลยกู <laughs>